สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ ครับผ
วันนี้พบกับเราช่องพายทองเพชรนะคะ
ม
วันนี้น้องทองเพชรจะมาโชว์นะคะ โชว์ให้แม่แม่
นี่ถ่ายมาตา
แม่แม่เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะ
จะไปเอาห่วงจากนี่ไปนู่นเลย
นี่ค่ะ น้องทองเพชรจะเอาห่วงมาหาพ่ออ๋อยนะคะ
เอาเก็บมาเอามาเอามาลูกเอามา
เก็บห่วงแล้วนะคะ
มามาเออมา มามา
มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว จะมาโชว์ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ
อ่านะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้แม่ เอฟ ซี ได้ชมรับชมกันใกล้นะครับเอาพร้อมยังเอาเอาเร็วๆยก
อ่ะลงหุบลงหุบลงหุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ครับผม นี่เป็นช่วงฝึกนะครับเอาสวัสดีครับก่อนครับ
ช่วงฝึกของน้องทองเพชรนะคะ
ดังๆครับ ค่อยๆนะครับเสียงแหบแล้ว
เสียงค่อยๆแล้วเสียง
เอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปไป
เสียงทำไมหายเจอเสียงน้องทองเพชร
เอามาไป ไปนู่นไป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 เอามา
มานี่มานี่มาเราเป็นมา
ไปเอามา เอาเริ่มจะไม่อยากไปแล้วไปเอามาไปเอามาไปไปไปเอามา
ต้องต้องมีของกินอยู่สองฝั่ง
เอาไปเอามา
มา
ไปไปเอามาแล้วนะทำได้แล้วครับทำได้แล้วครับ
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ถ้ามีของกินน้องทองเพชรเดินไปหาน้องต้าแล้วนะคะ
เอาดีไปดึงครับ
เอาขายขายผลไม้หน่อย
อ่าขายผลไม้ก่อนเร็วๆตะกร้าละห้าสิบคะแนนเร็วๆ
เอาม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 า มามาเก็บมา
ทองเพชรไม่ยอมเอาเลยนะคะทองเพชรอย่าเอาห่วงอย่างเดียวเลยน้องทองเพชร
เดี๋ยวเอาแต่ห่วงเอาสองอันนี้เลือกอะไร
โอ้
เอาเก็บมา
เล่นเอาห่วงนะคะน้องทองเพชรค่ะ
มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
เล่นห่วง ผมชอบเล่นห่วงจังเลยครับ
มาแล้วครับผมเอานี่อ่าสวัสดีครับรายการตัวหน่อยสวัสดีครับก่อน เออเออ
กวักกวักกวักฉันนะกวักกวักกวัก
เอากวักก่อนกวักก่อนกวักก่อนเฮ้ย
กวักกวักกวักฉันนะกวักกวักกวัก
อ่ากวักแล้วแม่แม่
กวักกวักกวักฉัน
เอฟ ซี นะครับมาชมแล้วเอ้ามา พร้อม พร้อมยังเอ้า
โอ้
โยเฮ้ย เฮ้ย โย สูงสูงสูงขึ้นสูงสูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ครับผม
ต้องมีรางวัลให้ด้วยนะคะรางวัลให้น้องทองเพชรนะคะ
รางวัลนะครับรางวัลคืออ้อยนะครับนี่
รางวัลคืออ้อยนะคะ
เอา
ทองเพชรทำได้ทุกอย่างค่ะถ้ามีของกินนะคะ
เอาไปเอามาไปเอามาเอามา เอาตะกร้ามาขายนี่ก่อนเร็วเร็วเอาตะกร้ามาขายผลไม้หน่อยเร็ว
ขายผลไม้ก่อนเร็วๆ
เอาตะกร้าให้ด้วย
ไปเลยนะคะ น้องทองเพชรจะมาขายผลไม้แล้วนะคะ
ครับผลไม้นะครับผมมามาเอามาเก็บมา
จะไปเอากับตะกร้าแล้วนะคะ
เอาเพชรมามา มามาพี่
เอ๊ะคิดว่า
มาเออมา
มาถือมานี่ลูกเร็วๆเร็ว
ตะกร้าถ่ายลูกมามามา มา
ตะกร้าละห้าสิบคะแนนครับ
เดี๋ยวมามาทุ่งทุ่ง อุ้ยเสียงอะไร
โอ้ เสียงเริ่มออกผม
ตะกร้าเท่าไหร่ห้าสิบคะแนนนะครับตะกร้านี้ห้าสิบคะแนนนะครับ
ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ
ก็บอกแม่แม่เอฟ
น้องทองเพชรถือมาแล้วนะคะ
ซี นะครับผมช่วยอุดหนุนนะครับผมเอากวักมือหน่อยกวักมือเรียกแม่แม่
ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
เอฟ ซีหน่อย เร็วเอาหนึ่งสองสาม
กวักกวักกวักฉันนะกวักกวักกวัก
เออกวักกวักกวักเอ้าอะไร
เร็วๆโอ้ยกินลำไย
ใครเอาลำไยมาเลยนี่ โอ้ย กินเป็นไหมลำไยนี่
ไปหาลำไยมาไว้อยู่นี่ ทองเพชรกินลำไยเป็นไหมลูก
กินลำไยเป็นครับ
ทองเพชรกินลำไยเป็นนะคะทองเพชรค่ะสงสัยชอบลำไยค่ะน้องทองเพชร
เอายกมือขึ้น ยกมือ
กำลังกินอยู่
เอายกมือขึ้นหน่อย
ทองเพชรยกมือขึ้นเลยแล้วลูก โอ้ยเมื่อตะกินลำไยตัวนี้ บักลาขึ้นสิมักแห้งเนาะบักลามักลำไยทีนั้น คุณไปกินอ้อยหน่อยไหมไปกิน
ยกมือขึ้นหน่อย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
กวักกวักกวักฉันนะกวักกวักกวัก
เออ
กวักกวักกวักฉันนะกวักกวักกวัก
เออกวักกวักกวักมายกขึ้นหน่อยยกมือสูงๆหน่อยเลยกวักกวักกวัก
กวักฉันนะกวักกวักกวัก
เออกวักกวักกวักแล้วก็กวักกวักกวักโอ้ยขอกินน้ำเน่ เอา
ให้ข่อยกินแน่ให้ข่อยกินแน่ข่อยอยากกินแล้วข่อยอยากกิน
เอาไปเอามาไปเอามา ไปเอามา เอามา
ไปเอามาก่อนไปเอากับพี่ตามาก่อน
เอาพี่ตาไปเร็ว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  เอามา
ไปเอากับพี่ปะพี่ตาก่อนเลยเร็ว
เอามาเอามาเอาเอามา
พี่ตามีอ้อยได้เร็ว ยังไปหาพี่ตาเด้อพี่ตามีอ้อยได้ลูก
มาไปเอามาแสดงเลยลูกอ้าวรับมารับมา เอามา
ไปเอากับพี่ตาแล้ว ของชอบเลยดูกินกินลำไยไหม
เอาเอาวิธีวิธี
เอาวิธีวิธีน้องทองเพชรเก็บห่วงนะคะ
นี่ นี่
ถือมาให้พ่อบอยแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วอ้าวมาแล้วโอ้เก่ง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 
เก่งจังเลย
เอาพร้อมยัง
ทอง เพชรหนูเก่ง
เอาหนึ่งสองสามเอายก เฮ้ยยก
ลูฮุบลูฮุบ
เอาหูหุบหน่อยแล้วเอาเอา
ฮูลาฮูปลงแดงเลยฮูลาฮูปลงแดงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานิดนึงนิดนึงเอาเอาเอาโอ้โห ลุ้นลุ้นนะครับโอ้โห นี่รางวัลนะครับผมรางวัลนะครับ เดี๋ยวไปส่งนี่ก่อนนะ ไปส่ง
พ่อบอยเอาไปส่งแล้วน้องทองเพชรเดินไปหาแล้วค่ะน้องทองเพชรค่ะ
เอาละครับ
น้องทองเพชรเดินไปแล้วนะคะ
เอาเก็บมามา
จ่ายตลาดเร็วๆลูกไปจ่ายตลาดเร็ว
มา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 
มามามากินมามาจ่ายตลาดเร็วๆเร็วๆเร็ว
มา มา
มานี่ลูกมานี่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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนะครับมาเร็วกระต้าละห้าสิบคะแนนนะครับ
ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะแม่แม่ซีค่ะ
อ้าว มันห้าสิบคะแนนนะครับอุดหนุนผมหน่อยนะครับผม ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับ เอารางวัลรางวัลนะครับรางวัลเป็นโอ้ยนะครับในการฝึกนะครับ
รางวัลเป็นอ้อยนะคะในการฝึกนะคะ
เอาไปเอามาไปเอามาเอามา
เอาห่วงมาเร็วๆลูก
เอาห่วงมาไปเอาห่วงมาเร็ว
เอาห่วงมาเล่นก่อนเร็วๆเร็ว
เอาเอามาเล่นอะไร
ทองเพชร
เอาไปเอาห่วงมาไป
มาเอาห่วงมาก่อนเร็วๆเร็ว
ไปเอาห่วงมาเร็วไป
สิเล่นฮูลาฮูปเร็ว
ไป ไปเร็วเร็วไปเอาห่วงมา เอาเอา
เล่นอย่างเดียวเลย สงสัยชอบเล่นดินจังเลย
เอาไปเอาห่วงมาเร็วไปไป
เอาหัวมาก่อนเลยเร็วลูกไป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 
ไปไปหนุ่มไปเอาห่วงมา เอา
กวัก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 
มานี่มานี่มานี่มา ทำเพชรมันเนี่ยทำเพชร
ทองเพชรพี่ตาเออเลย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 ลาแล้วเร็ว พี่ตาเรียกแล้วเร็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 ว
เอามา
เอาหัวก่อนเลยเร็วเร็วเร็ว
เออไปเอาไปไปมาไปเอามาไปเก็บมาเก็บมาเร็ว
ห่วงกินก่อนได้นี่
เก็บมา
เออยิงก็
ไปเอามาเออเออ ไปเก็บมา อ่าพี่พี่ มามามาเออมามา มาเก็บมา
ไปแล้วทองเพชรเดินไปเอา
เก็บมาเก็บ
ฮูลูฮูปแล้วเอาห่วงแล้ว
เก็บมา เอามา มา
เจ็บป่ะ
สงสัยขี้ขานทำเราเด้อนี่เดินไปแล้วนี่
ใส่อิ่มแล้วดิ
สงสัยอิ่มแล้วได้นี่
มาไม่ไม่ไม่
อิ่มแล้วก็อยากนอนได้ปะทีนี้
มา เก็บเก็บมามาเก็บ เก็บมา
น้องเพชร
เออเก็บ
มักลาขี้ขานเฮ็ดแล้วบ่นั่น
เก็บมา เออเนี่ยต้องดุหน่อยนะครับมามา
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะน้องทองเพชรมาแล้วนะคะ
มา มาแล้วมาโชว์แล้วแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมอ้าวหนึ่งสองสามโยกเอ้าเอ้า
นวดให้พี่ต้าหน่อยนะ
หนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยเอ้ย โยกสวยเออ
นวดเดเป็นจะไหนนวด
ครับผม
ทองเพชรนวดไหมครับ
เอา ไปเอามาไปเอามา
โอ้ไม่แล้ว
เก็บมาเก็บมา
คุณลูกมาแล้ว
เก็บมา เก็บมา
เก็บเก็บไปลูกเก็บไป
เก็บมา มาแน่แน่
แน่
แน่แน่เก็บมา
ขี้การมันพิษตัวนี้เนาะ
ขี้ขาดได้นี่
เก็บมา
ฮะ
โอ้วันนี้ทำอื่นๆนะครับวันนี้เก็บมาถุงมา
วันนี้ทำมันอืดบ่น้องทองเพชร
มา
มากลาคือเฮ็ดอีกอ้าเหยียบไปน้องทองเพชรจะนวดให้พี่ต้านะคะน้องทองพี่ต้าเหนื่อยแล้วค่ะ
แน่แน่ เออนวดเออ เออเอานวด
ทำงานเสร็จนะคะน้องต้า
เออนวดเออเออเออ
ทองเพชรนวดให้แล้วนวดให้แล้ว
เอานวดดีๆเออนวดให้นะครับผมเออเอาครึ่งเส้นนวด
โอ้
เออเอ
โอ้
อ ครับผมนวดนะครับนี่คือนวดนะครับให้แม่แม่
นวดดีๆหน่อยทองเพชรหนูนวดดีๆหน่อยค่ะนวดให้พี่ต้าดีๆหน่อย
เอฟ ซี ได้ รับชมนะครับผม เอานวดดีๆนวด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 
นวดเร็วลูกนวดให้นวดให้พี่ต้าดีๆลูก
เออคอยเออคอยเออนวดยก นวดดีๆเออครึ่งเส้นครึ่งเส้น
โอ้ยพี่ต้า นวดไปนวดมาเห็นนั่นได้เห็นอ่อยอยู่ในปากพี่ต้าเลยวะทีนี้
เออ นวดเร็วๆนวดดีๆ
ทองเพชรก็อยากคือกันโอ้ย
นวดเออนวดเออนวดเออนวดดีๆนวดดีลูก
นวดดีๆลูกนวดดีๆ
เออนวดเออนวดคอย
โอ้
คอยเออ
นวดค่อยๆนวดค่อยๆ
นวดดีๆนวด นวดเร็วนวด เออเออเออครับผมนวดดิตัว
นวดดีๆเก่งจังเลย โอ้เสียงนวดให้พี่ต้านะคะ นวดเต็มที่เลยนะคะพี่ต้า ทองเพชรนวดเต็มที่เลยทองเพชร
เออเออเออคอช้ำใน
ครึ่งเส้นครึ่งเส้น
คอช้ำในเลยเหรอ
เอาบัวสูเ
ทองเพชรนวดดีๆหน่อยทองเพชรดู
บัวสูบัว
นวดนวด
นวดเออนวดเออ
ทาแป้งให้พี่ต้านะคะทาแป้งด้วย นวดด้วยนะคะน้องทองเพชรค่ะ
เออเออครึ่งเส้นมาเออ
โอ้ดึงเส้นดึงเส้นให้พี่ต้านะคะเพราะว่าพี่ต้าปวดคอนะคะ น้องทองเพชรดึง
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้เออ
ดึงเส้นแล้วนะคะดึงเส้นแล้วนะคะ
เออเออเออ
โอ้เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยน้องทองเพชร
เออ เก่งเก่งเก่งครับผม
ทองเพชรนวดให้เต็มที่เลยค่ะนวดเพราะว่าพี่ต้าปวดหัวมากเลย
รางวัลนะครับรางวัลนะครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับ
อ้าวนวดเด็กนวดก่อน นวดนวดนวด
จุ๊บจุ๊บแก้มให้พี่ต้าน้อยจุ๊บจุ๊บให้พี่ต้าน้อย
อ้าวนวดอีกอันนี้นึงนิดนึงอุ้ย น้ำมันคืออ้อยนะครับ
รางวัลคืออ้อยนะคะน้องทองเพชรทำได้ทุกอย่างนะคะถ้ามีอ้อยนะคะ
ค่อยนวดดีๆค่อยเออเอาบวดอีก นวด เออเออ เอานวดอีก นวดอีก หนึ่งเอออีกทีนึงเออ เก่ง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 นวดนะครับเป็นไงบ้างครับ
เต็มที่เลยค่ะน้องทองเพชรค่ะ
รู้สึกว่ายิ่งช้ำในกว่าเดิมครับ
นี่ช้ำในกว่าเดิม โอ้เก่งมากเลยครับผม เอา พอแล้วครับนวดพอแล้วเสร็จแล้ว เอา เอาลุกขึ้นเลยครับเราจะให้ทองเพชรกวักมือหน่อยกวักมือเรียก เอฟ ซี หน่อย
เอากวักมือเรียก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ๆเอา ยกมือขึ้น
กวักกวักกวักฉันนะกวัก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 ฉันนะกวักกวักกวักเอาทองเพชรกวักกวักเร็ว
ๆเอา
กวักกวักกวักฉันนะกวัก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 ฉันนะกวักกวักกวัก
เออกวัก
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เออเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพายทองเพชรด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ